นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธรรมที่มีตัณหาเป็นมูล เก้า อย่าง เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ธรรมที่เกิดเพราะอาศัยเหตุคือตัณหา มีตัณหาเป็นมูล พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง เก้าอย่างอย่างไรเล่า เก้าอย่างคือ เพราะอาศัยตัณหา จึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้ จึงมีความปรงใจรัก เพราะอาศัยความปรงใจรัก จึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจ จึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่ จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้น จึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแก่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนก ย่อมเกิดขึ้นพร้อม ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ชื่อว่า ธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง สาธุ